ก่อนอื่นก็จะเป็นกระชายนะคะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วแต่ทุกคนต้องการเลย เป็นหอมแดงหั่นค่ะ อ่าใส่เข้าไป ตาม แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะคะ เอาแบบที่ทุกคนต้องการเลยค่ะ ตามใจชอบ แล้วก็พริกสดค่ะ เอาไว้เป็นลูกโดดนะคะเด้อ กัดถึงนี่หูหลูบอันนี้นี่ อ่ะ ไปค่ะ ถ้าใส่ก่อนอื่นเลยค่ะจะใส่น้ำเข้าไปค่ะ แล้วแต่ปริมาณเขาจะเอาแบบเข้มข้นซ้ำใดค่ะ คิดแก๊สสูงสุด ใส่น้ำเข้าไป เติมด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ลูกสต็อปไหมลูก อันนี้หนูสิใส่น้ำปลาร้าของพี่ใหม่เด้อค่ะ เพราะว่าหนูตำบักหุ่งน้ำปลาร้าของพี่ใหม่นี่เอ่อมันนองดีนะ แต่ว่าอันอื่นก็แซ่บอยู่แต่ว่าแบบ อันนี้แล้วความชอบส่วนตัวค่ะบ่บ่ต้องเอาตามหนูก็ได้ อันนี้ของพี่ใหม่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นใส่ผงชูรสมาเรียบร้อยละอ่ะแล้วหนูก็สิใส่ปลาแดกค่ะ ใส่เข้าไป ให้มันจะแบบนัวๆแหน่จักหน่อย ที่หนูใส่น้ำเพราะอย่างว่าตีเพราะอันมันจะเข้มข้นเกินไปเนาะ เสร็จแล้วค่ะ หนูก็สิใส่อันนี้ลงไปเลย ง่ายง่ายค่ะ ใส่เครื่องเคียงลงไปเลยค่ะ ต่อไปกะให้มันฟดหรือว่าเราเติมอุปกรณ์บ่แม่นเติมอุปกรณ์แม่ใครเติมเครื่องปรุงค่ะ ไปเอาผงชูรสกันเด้อค่ะ มาค่ะ ต่อไปเราสิปรุงเด้อค่ะ ใส่ผงนัวค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าเพิ่นมีผงชูรสอยู่แล้วหนูสิใส่ช้อนหนึ่งก็พอเด้อมันสิไปละลายกับแม่น้ำโอเค ต่อไปค่ะ ขอใส่รสดีนิดนึงนะคะ เพื่อให้เป็นความนัวค่ะ อันนี้ตามใจชอบแล้วค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิให้เขาฟดเสร็จแล้วเราก็สิมาให้ให้ให้เขาเดือดค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิมาเอ่อเช็ครสชาติอีกที่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หนูจะเติมน้ำตาลเข้าไป อ่าให้มันออกหวานๆนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ คนๆค่ะ เรียบร้อยแล้วเด้อ เฮาสิจัดผักเลี่ยงจานวันนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วข้าวปุ้นหนูค่ะ จัดผักเรียงจาน อันนี้จะเป็นผักบุ้งลวกนะคะ เสร็จแล้วหนูก็จะมีถั่วผักแต่ว่าเอาไว้จัดทีหลัง เสร็จแล้วเราก็จะโรย อันนี้คือ คือน้ำปลาร้าที่หนูเฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่กระชายหลายๆ เข้าศิลาลงไปเลยดู ถ้าใครชอบพริกผงก็สามารถใส่พริกผงลงไปได้นะคะ น้ำไม่ร้าย อันนี้จงไว้กินอีกมื้อนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เจอแล้วค่ะ สาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ เจอกันแล้วค่ะ เจอกันอีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้มาคนเดียว ไอ้ตือกินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ หนูอะมาคนเดียวค่ะ อุ้ย มื้อนี้เอา <coughs> คอนเทนต์โรคติดต่อค่ะ มื้อนี้สาวอุดรได้ เมนู น้ำข้าวปุ้น เอ่อ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะ แต่ผู้ใดแบบมักบักพริกผงกะใส่บักพริกผงได้เฮ้ยเลยแล้วค่ะ เด้อเลยเด้อค่ะเด้อค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะบ่ต้องแบบฟิกบ่ต้องอันนั้นกับหนู อันนี้หนูเนี่ย เอ่อ เป็นบักถั่วต้มค่ะ หนูต้มเรียบร้อยแล้ว มันมีว่าความรู้สึกว่าแบบบักถั่วแบบเนี้ยมันจะมีสองแบบเด้อ ซื้อมาแล้วมันจะเป็นแบบว่าแบบ อันนึงอ่ะเสียเร็ว อันนึงอ่ะเสียโดน อันนี้อ่ะเสียเร็ว แบบนี้อ่ะเสียเร็วค่ะ แบบเปลือกเขาเริ่มจะแบบแฉะๆนะ เฮาก็เลยแบบต้องลวกก่อนมันจะเสีย ก่อนจะทิ้งเงิน ปกติซื้อมานี่เสียเงินทิ้งตลอดเลย เสียดายค่ะ สะระแหน่ค่ะ หนูล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักนี่เต็มเลยเด้อ เป็นถาดหนึ่งเลยเด้อ ผักค่ะ แล้วก็จะมีใบเอียงก็คือกินตลอดแต่ว่านางจำซื้อบ่เคยได้เลย มีต้นกระเทียมพร้อมใด มื้อนี้ออกเซ็กซี่นิดนึง อ่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วขอโชเอ่อ ขออันนี้ก่อน ขอคนก่อน จริงๆน้ำหนูเหลือ อ่ะ ขออนุญาตเทใส่อีก คุณแล้ว เทใส่เลยค่ะ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเลิกขายแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าอย่างว่าตีหนูของเหลือตั้งหลายแหม หนูบ่ค่อยได้โฆษณาปานใด บาที่นี่มันหมดอายุ หัวก็หมดอายุว่างหัน ใส่ ผู้ใดอยากใส่พริกผงก็ใส่ได้เด้อค่ะ บ่ต้องแบบอันนั้นนำหนู ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ แต่หนูบ่ค่อยมักเผ็ด หมดอายุหนูก็เลยเซาขาย เป็นตาแซ่บคักล่ะ เอา นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ ว้าว น้ำจะกวางอันนี้ใช้ต่ำแนวเดิม ต่อไป เท่ากับจะนี่ กากหมู กากหมู จัดไปค่ะ ลุยเลย พอสดน้ำหกๆกันเนี่ย ใส่กระชายเยอะๆ เอามันไม่ลูกโดดนี่ว่า มากตรงไหนหนูบ่ ต้นกล้วยใหม่ เด็ดมาใส่ กระชายค่ะ หัวกระชาย หอมมาก กระเทียม อืม อืมลูกโดดค่ะ ฮะ What? กินใบบักกูดนั่นมาเลยแล้วค่ะ ลูกหนู สองตัวเลยข้างๆ ง่ายแห้งไงเนาะ สูตรน้ำข้าวปุ้นนี่ มักหยังก็ใส่ส่ำนั้นล่ะ จบ บ้านอยู่จักโมงเนาะ หกโมงครึ่งเดี๋ยวยังอันนี้เลย กินเมื่อเราสิไปห้อยพัก ห้ามบักบักทั่วสดนี่คักคัก ซื้อผักมาหลายๆอ่ะ เน่าเครื่องหนึ่งค่ะต้องกินบ่ทัน หนูมักกินกระชายมันหอม เป็นประโยชน์นำ มันอีกอนุญาตใส่ส้อมค่ะ
Parks and yeah, the one forty. Is it one forty nine? I thought it was one forty nine.
Smooth as bingo. Arrow.
อืมจับค่ะ
That van's made out of weed.
อะไรคะ
That van's made out of weed. <clears throat>
เนาะ
They made the weed into like fibers and made the whole truck out of it. They don't know that though. They're driving it
The next
เอา
from, from Mexico to the United States. And the cops are looking for a vehicle, but they don't know what vehicle it is.
เอาเดี๋ยวดิเนาะ
Uh-uh.
Oh yeah, yeah yeah.
<laughs>
It's hard it's hard
That's a good part.
like sometimes you get a one like a one shot with it.
But
Don't tell loud on the video.
what?
อืม
And the distance. So I'm guessing
แบบหน้ามันนี่ค่ะ หน้าอันปลาร้าเนี่ย ง่ายนิดเดียวเฮ้าน่ะ ปรุงตามใจชอบได้เลยค่ะ มักแบบเดียวก็ใช้แบบนั้นอิ่มค่ะกินไข่กินบ่ได้เด้อเลือกออก บักลูกโดดก็บ่กินเผ็ดมันแข็งกระเทียมกระเทียมหอมอืมแต่ละคนไปแล้วค่ะ มักทำไมยังบอก เมื่อกี้บอกว่า ถ่ายกล้องอ่ะ บอก ให้ตื่นจับกล้องให้ ถ่ายกล้องอ่ะ อย่าลืมไปเห็นดอกไม้ไผ่น้ำเด้อหรือว่า น่าว่าเจ้าสิเอาเห็นแล้วกินเห็นดอกไม้อ่ะเห็นทั้งสองอย่างค่ะ โอเคค่ะ Sao Udon ขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนคือเก่าค่ะ มื้อนี้อิ่มแล้วค่ะแซ่บหลาย ผู้ใดอยากเฮ็ดกะเอาลองไปเฮ็ดเบิงง่ายนิดเดียวค่ะ แค่มีน้ำปลาแดกอยู่บ้านแล้วผงชูรสซ้ำนั่น รับรองมาจังสีเลย มื้อนี้หนูลาไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โซลาว